Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า ลางานภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรจึงจะเหมาะกับวันลาประเภทต่างๆ มาดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอกมีเรื่องหนึ่งมาชวนทุกคนลองไปทำกันดูนะครับ นั่นก็คือการลางาน เฮ้ย ลางานเลยเหรอเอก ใช่แล้วครับ วันนี้เอกจะพาทุกคนลางานในแบบภาษาอังกฤษ เชื่อไหมว่าไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงแค่ว่าต้องเข้าใจครับว่าเราเนี่ยจะลาไปทำอะไรนะครับ และวันนี้เอกจะพาทุกคนไปรู้จักกับคำศัพท์ลางานประเภทต่างๆ ในภาษาอังกฤษกัน เกริ่นให้ฟังนิดนึงก่อนละกันว่าความยากเนี่ยน่าจะอยู่ที่คำศัพท์บางคำแหละ ที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะครับ หรือว่าบางทีก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสลางานกันบ่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามครับพอดแคสต์นี้จะมีประโยชน์กับทุกคนเลย หากต้องใช้มันขึ้นมาอ่าอย่างน้อยมีไว้ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับมาดูที่คำแรกกันเลยดีกว่า คำแรกนั่นก็คือ leave of absence แปลว่าการลางาน เดี๋ยวเราจะเห็นตัวอย่างมากขึ้นนะครับ ถ้าเราเห็นตัวอย่างการใช้ประโยค Employees need to contact their supervisor for leave of absence ซึ่งมีความหมายว่าพนักงานจำเป็นต้องติดต่อกับหัวหน้างานสำหรับการลางาน แน่นอนครับว่าการลางานเป็นทางการเนี่ยทั้งมั่นใจและสบายใจ เรามาดูกันต่อที่คำที่สองกันเลยดีกว่า นั่นก็คือคำว่า sick leave sick leave แปลว่า ลาป่วย ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ She took every bit of sick leave she could ซึ่งมีความหมายว่า เธอใช้วันลาป่วยของเธอเท่าที่จะสามารถใช้ได้ วันไหนที่เรานะครับไม่สบายหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยเกิดป่วยขึ้นมาก็อย่าลืมเตือนเพื่อนนะครับว่าให้ลาด้วยคำว่า sick leave โอเค เราไปคำที่สามกันต่อเลยดีกว่า คำนี้ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าจะมีเจ้าตัวน้อยๆเนี่ยเกิดมาบนโลก ซึ่งเชื่อไหมครับว่าถ้าบอกแบบนี้เพื่อนๆคงเดาถูกแล้วแหละว่าเป็นการลาแบบไหนนะครับ นั่นก็คือ maternity leave แปลว่าลาคลอด อีกครั้งนะครับ maternity leave ข้อควรรู้เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถใช้ maternity หรือคำอื่นๆ เช่น paternity หรือว่า parental leave ก็ได้นะครับ ความหมายเหมือนกันเลย แต่คำดังกล่าวเนี่ยฝ่ายชายมักใช้เพราะว่า paternity คือการเป็นบิดานะครับ หรือว่าเป็นพ่อคนก็ได้นะครับ ส่วน parental คือการเป็นผู้ปกครองเป็นต้นนะครับ เรียกได้ว่าใครลาคลอดก็สบายใจกันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อที่คำนี้ครับ leave without pay แปลว่า ลาโดยไม่ได้รับค่าจ้าง ซึ่งเรามีตัวอย่างการนำไปใช้แบบนี้ครับ I would like to request a leave without pay for the duration between September twentieth and September twenty-third. ซึ่งมีความหมายว่า ฉันขอลาหยุดแบบไม่ได้รับค่าจ้างในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม กันยายน ซึ่งตรงนี้เอกมีข้อควรรู้เพิ่มเติมในการใช้คำว่า unpaid leave ก็ได้นะครับ ความหมายเดียวกัน มาต่อกันที่คำลาในเชิงแบบวิชาการกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งเราจะใช้คำนี้ sabbatical leave sabbatical leave แปลว่า ลาไปปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการ อันนี้ความหมายชัดเจนมากเหมือนกันนะครับ เรามีตัวอย่างการนำเอาไปใช้นะ Will you go somewhere else in your sabbatical leave next year? ซึ่งก็มีความหมายว่า คุณจะไปที่ไหนของวันลาเพื่อปฏิบัติงานวิชาการในปีหน้า มาถึงตรงนี้แล้วเรามาครึ่งทางแล้วนะครับ เราจะไปกันต่ออีกครึ่งทางที่เหลือในคำถัดไปนั่นก็คือคำว่า take time off หรือ take a day off ซึ่งเราแปลได้ว่าหยุดงานคำว่า take time off สามารถใช้ take a day off แทนได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามีความหมายที่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างการนำไปใช้กันดีกว่า ตัวอย่างแรกก็คือ She took time off to vacation in Madrid. ซึ่งมีความหมายว่าหล่อนลาหยุดไปพักร้อนที่มาดริด ตัวอย่างการนำไปใช้อันที่สองนะ A worker tells his boss that he wants to take a day off on April twenty-third. เมื่อกี้เรายกตัวอย่างการใช้แบบ he แล้วก็ his ไปแล้วนะครับ เราลองมาใช้ her กับ she กันบ้างดีกว่า A worker tells her boss that she wants to take a day off on April twenty-third. ซึ่งมีความหมายว่าพนักงานบอกกับเจ้านายของพวกเขาว่า เขาต้องการหยุดงานวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน ซึ่งพอพูดถึงเดือนเมษายนเนาะเราก็จะรู้สึกร้อนขึ้นมาทันทีนะครับ รู้สึกอยากอยากพักร้อนอยากพักร้อน เฮ้ย มันเชื่อมโยงกับคำนี้แหละ นั่นก็คือ vacation leave vacation leave แปลว่า ลาพักร้อน ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ She would be entitled to take seven days vacation leave. ซึ่งมีความหมายว่า หล่อนจะได้รับสิทธิ์ที่จะลาพักร้อน เจ็ด วัน ได้ยินแบบนี้แล้วอย่าลืมลองไปใช้ดูบ้างนะ แล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะ ว่าลาพักร้อนได้กี่วัน มาคำถัดไปกันดีกว่าคำนี้นะครับ เป็นคำที่อาจจะดูใช้บ่อยนะ เรียกได้ว่าความเห็นส่วนตัวนะ ผมว่าใช้บ่อยมากๆเลยแหละ นั่นก็คือคำว่า personal leave personal leave แปลว่า ลาธุระส่วนตัวสำหรับตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ An employee who is entitled to personal emergency leave can take up to twelve days of unpaid leave. มีความหมายว่า พนักงานคนที่ได้รับสิทธิ์ในการลาหยุดธุระส่วนตัวแบบเร่งด่วน สามารถลาได้ สิบสอง วัน โดยที่เป็นการลางานแบบไม่ได้รับเงินเดือน ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราลาธุระส่วนตัวแบบนี้ เราจะสามารถที่จะคำนวณได้นะครับว่าจำนวนวันหยุดและจำนวนวันที่เราทำงานเนี่ยมีกี่วันกันแน่ ซึ่งสร้างความชัดเจนได้ดีมากครับ ต่อไปก็จะเป็นการลาแบบไปศึกษาในบางเรื่อง หรือว่าบางทักษะหรือว่าบางด้านนะครับ คงจะเดากันได้อีกแล้วแหละว่าเป็นคำว่าอะไร นั่นก็คือคำว่า study leave study leave แปลว่าไปเรียนต่อ ตัวอย่างการนำไปใช้นะ Some companies have no entitlement to take a career break or study leave มีความหมายว่าบางบริษัทไม่มีการอนุญาตให้ลางานแบบหยุดชะงัก หรือแบบลาไปเรียนต่อ แน่นอนนะครับว่าถ้าเราเนี่ยจะลาไปเรียนต่อนะครับ ก็อยากฝากไว้ว่าให้ลองดูรูปแบบของบริษัทที่เราจะเข้าไปทำงานด้วยนะ หรือว่าถ้าเราจะลาจริงๆ ก็ลองเขียนไปดูก่อนนะครับคำต่อมานะครับ รับรองว่าถูกใจคนมีแฟน หรือว่าคนโสดเนี่ยต้องซ้อมเอาไว้นะครับ ถึงแม้ว่าจะลาได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นก็คือคำว่า marriage leave marriage leave แปลว่า ลาไปแต่งงาน บอสครับ ผมขอลาไปแต่งงาน เฮ้ย อย่าเพิ่งซ้อมสิ ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ My company has no policy for marriage leave ซึ่งมีความหมายว่าบริษัทของฉันไม่มีนโยบายสำหรับการลาไปแต่งงาน ไม่ต้องร้องไห้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีนโยบาย แต่ผมเชื่อว่าขอหัวหน้าดีๆ วันดีๆ ก็จะมีเองนะครับ เราจะมีทั้งความเชื่อความหวัง และก็ความรักไปด้วยกันละกันนะครับ โอเค คำสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือคำว่า ordination leave ordination leave แปลว่า ลาบวช ตัวอย่างการนำไปใช้นะครับ I told my boss that I want to take an ordination leave for three weeks ซึ่งมีความหมายว่าฉันบอกกับเจ้านายว่าฉันต้องการลาบวช สาม สัปดาห์ และแล้วเราก็ครบแล้วคำสุดท้าย โอ้โห ดีใจจริงๆนะครับ เพื่อนๆครับ ลางานภาษาอังกฤษเนี่ย บางคำเนี่ยคงไม่คุ้นหู บางคำก็คงไม่รู้จะมีโอกาสได้ใช้เมื่อไหร่นะครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเราเนี่ยผ่านหูผ่านตาได้ฝึกพูดไปบ้างนะครับ เราอาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นที่ไม่รู้คำศัพท์เหล่านี้อย่างแน่นอน และไม่แน่นะครับ เราอาจจะช่วยเพื่อนๆ ที่กำลังจะลางาน หรือว่าลาไปเฉพาะงาน เฉพาะประเภทก็ได้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และอยากติดตามความรู้ดีๆ กันแบบฟรีๆ ได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆ อีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก podcast player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ See you soon.